นับถอยหลังชีสซอเก่าน้หลือเนี่ย่ะอัวยมัวการประชุม FOMC รเชียการประชุมจากธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเพื่ออยู่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายยอดเราโนวันที่เก่าชาลูจวนหตัวอลเชนเกชีนอ่ยอดเจาซสหรัฐอเมริกาเนี่ยยอดเราไปชะเียเนี่ยอ่ะมอวันที่เก่ายี่ทบปมงรัสเชีนท่าอีมงอีมองเลยนะนโอเคยอดรเจอีชงพิเศษย่ะเดี๋ยวเรายอดเดมองคริปโต นู่นเรกูุณตากาจะไปรออัปเดตข่าวจอนตลาดการเงินตลาดคริปโตเคอเรนซีดอลเทียนนะเนี่ยกูต้องเดทก่นเลยที่อยากว่ากูจะต่อรออัปเดตข่าวจอนไปต่อเปาวิทยาหิเดียวมัวเข้าลึงดาวเทียนที่นี่จะต่อรออัปเดตข่าวจอเลยเน่ยโอเคนู่อเราคุณตาการอรวบรวมข่าวเทียนรออัปเดตข่าวเทียนอยาวิเคราะห์เนวโน้มตลาดอ๋อจะต้องได้ใช่หนี่หอยู่มูจงใจทียนั่นเนี่ยโอเค ก็ช่วยผู้ดูใช้ยาเป้เราหมเข้าออเข้าเตานนแะวันนี้ผมใช้เข้ายาทอดแดงปากดอีหลังอีไลค์แสนเดา subscribe กูช่องเดอะมอนคริปโตนะเพื่อว่ากำลังใจตัวกูเท่านั้นนะเนาะโอเคไปไปใช้เข้าเตาน่ะนู่นนอเฟียดแอนกรีสอินเด็ียกูจะย่อยอดเราพิจารณาเนาะกูย่อจากาเยลเราช่วงความลบค่ากรีสโดนแล้วเนาะเอาเป็นหุ้นทองลองเตากูหมุดสุดเราค่าเฟียดอวยาเพราะจะปล่อแต่เท่านั้นนะ โอเคนู้นอตลอดโดยรวมกูถือเตาเตียรงนั่นน่อกูพัมลรอชียเตียมบวกหล่อเป็นส่วนดตานั่นยจอวอติลบเจกูยาจอเจอสิทเที่ยเทียจอติลบในนงกูยาจออวอตื้อเขยบวกดวลหล่อเลยะเราสตาร์ทเปอในที่เตาอพักตัวมีริมจีซื้อจอวอชีเตาพัมล่อนะเจนูหนอเนกูหอพัมหลอเนี่ยกูหอเจล่อบวกจสในคอนเนนอเนี่ะเรียนเอ็มแล้วกูยำบวหลอตาลชเนี่นูนอกูจุ่บวยางเก่าอีกเปอร เรียนบองกูยังพวดหลัเราคเก่าเนี่ยเก้าเปอร์เซ็นเก่าชสังู้เรียนอ๋อพัมดัดฟันเนี่ยนยกูังพวเก่าเร์เเกเ้กหลักลชซโอเควันได้ไปอยู่มูช็คาเนีกูกจะไปอัดจนับิตคอยฮิเมตโลชียออ๋อสุขภาพแต่ตลาดคริปโตเนี่ย โอเคแต่ฉัน้อยกรณีเขาได้ผลนะน้อเนี่ยกู้มง่วเจาะฝั่งช็อตเทียวฝั่งลองดาอย่างเก่าหน้าขอเข้มเขออสีด้านเนี่ยขออยู่มัิวการเกเลดาเชือเปล่านั่นน่ยยอะเทียวราคาบิตคอยนั่น่หนึ่งจสอดเจ้าอีแสนอีหมื่นเจ้าผาเหรียนั่นเน่เยอะอดจังการล0ก็ดาแห่นั้นนะเปเจ้าตลาดนั่นเนี่ยเลยยอดเทียบอ๋อชี้เจ้าชี้เจ้าี่ล้านเก่านั่นนียเาะยอดเทียบราคาบิตคอยนั่นหนึ่งีเาเจ้าอีแสนอีหม พอหายใจเน่งกับเปล้าสมบูรลอดแต่นั่นเนี่ยกูมัวจอเทรดเจอเลยฉีกยาจานักเทรดอยากเจ้าริคเกออกจากตลาดยอีแสนชี้ผ่าจวเทียงกัาเล่งกนั่นเนี่ยมูลค่าความเสียหายเดยชีกมูลค่าตัวเจ้าริคเกตได้กูยากออปัวดยี่ลา้านรียญดอลลาร์สลากเก่าเที่ยนนั่นเนี่ยอดจาเน่อยกับเรลาสมบทรยลอดแต่ซื้อโอเคไปหลอกเขาเข้าตอนนั่นนี่โดของนี่ปอนนั่เจานั่นนี่ยยอดยอตัวเลขเศรษฐกิจดัชช่าอเมริกานนั่ย ย่อขอ PPI เทีย PPI เปอรมันนั่นน่ะออรายเดือนี่กูแต่รอจ o นั่น่นี่กูจะแต่รอจงตัวเลขั้นมั่วผลโดยตรงดาการตัดสินใจ FOMC รอบต่อไปนั่น่ยนี่กูจแต่รอจนัอยางคาดการย่อเพิ่มขึ้นยอดสุ่าเปอรนตมาแต่รอยอลบส่วนจุเปนตกันั่นยกูอยาอ๋อ z o จาตราโดยรวมนั่นนะสำหรับตัวเลข PPI อเจนตัวเลข CPI ร้สเยตัวเลขออใช้วัดอัตราเงินเฟ้อนั่นน่ะอกูยาแต่รอ จีจวนก็ไปชนนี่แหละแต่ชิมาแตชนนตลาเนื้อสีสนใจอ๋อตัวเลขนอนเบาใจนนะนื้สนใจอ๋อตัวเลขแรงงานเตาด่วนน่แหละยุนใคออัวกูเตาหมูใช้ข้าวนี่ย่าะกู้ยาปอที่เตียตัวเลขแรงงานเนาะเนื้อยาออนแอร์แห่งแน่เนาะแต่ชิเนี่ยถอดซาลาเมกายะแล้วกูประกาศทะเลาะแต่กู้ยาชิมจังนี่แหละแล้วหมูอเก้ไขย้อนหลังนี่ย่าะกูว้เตาจ่อตัวเลขตำแหน่งงานเนี่ยกูลดหมูเตาคังเกาเนย่ยเฉพาะรู้ยืดหินตุ้งนังสือกู้ยาลดหมูและยาจั่วแสน อีเหมือนอีผาตำแหน่งเขาเนี่ยกูยาอลบมุมเตาเกินเขาย็นตตัชนสชารซเมิกาตลาดแรงงานเนือ่อนแอแห่งเนี่ยัชโนตัวเลขคอซีพีไอเทียซีพีไอ่ะแต่รอกูยอเรียนขอให้ป่อนหน้าจอแล้วนะดูจนเจ๊งยอ CPI เนี่ยอ่อระดับเดือนกูยากบวหรอศนจุดเล่อร์เซนก็เนี่ยล้วคาดการณ์จสวนอยูออกูย่อบวห่อเชียร์ใส่เตเตียมเงี้ยเฟิร์นเจน่เนี่ยพอระดับปีเนี่ยเจพ่งเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยกูยาอ เพิ oh ่มขึ okay, so uh, okay. er Your Your ้นหมูอวอ้อจุดจเปอร์เซ็นต์นี่และคะคาดการณ์ยอาอ้อจุดเชียร์เปอร์เซ็นต์กูยอเยช่าคาดการณ์นะโอเคขอาน้อกูยอจอตัวเลขเอ่อยู่เมื่อผลโดยตรงเจากันตัดสินใจ FOMC รอบต่อไปนั่ะอยา F o m c รอบต่อไปนั่นนะอยากนือาจัดขึ้นยอดเจ้าโน่นที่เก่าชาู้จนดูออเชียร์นกชินั่นะเจาเก่าน่นะแต่ชินันนที่เก่าอยชัวรลีชิ่น่รา้าใช้เชียนะยอวันที่เก่ายี ท่าวจงดงนี่ยายอด้าอ๋อไทเต็มโปรเตียท่าอีมมงอีตหมอน่ะยู่เมื่าการประชุม f o m c รัสเซีย federal fund rate นั่อยางแต่ชนะอัตาดอกเบี้ยอย่างจึงยอดเ้าเปล่าจุดอัราเปล่าจุด3เปร์เซ็นตยันอออยาจอนักวิเคราะห์ที่จะจอกลูการเงินอย่าแล้วกูตาแต่รอวิเคราะห์ที่แต่รอมัวอัตราส่วนในการอปรับลดดอกเบี้ยยอดเาน่อยกูยาเชื่อขึนเขา่แต่ฉนออีป่เรตันนน่าเราจะจให้เตียเฟดอยู่มั่วการลด อัตราเบี้ยยอดจ้า FOMC เจ้าเนาะัลเปอร์เซนต์่แต่ันเอายอดอเปอร์เซนต์ยอดใช้ให้เตี้ยเฟดยู่ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยสเูนย์จุอลชเปร์เนต์นาะนยะหากุมวยยอดาจุดชีเป์เซนต์กันน่ะว่าใช้ให้เตี้ยเฟดนนอยู่ว่าการลดอัตราเบี้ยสั้นเดกศูนย์จุดชีเปอร์เซนต์กันหลยเราช้ยาเตี้ยชีาว basic point นั่ยนะใช้เต้าเตี้ยเจานักวิเคราะห์ว่ายอดเราหาวัสดุทียจเจาออกรูการเงิน สถานะชาเจอร์หลอมูดาวเจพีมอลแกนกับน้องนะยกแล้วกุญเชียให้เตียงเฟดยู้จุดรถอัลเบียนยอดเจาะหลอดซื้อนะยกโอเคไปเยืจุดชิซอฟพลาดของนองนายกเขาและกุญเชียเขาเข้ารงยอดเจาะรอบเกือบเกือบอีชงเก่านายกหลังและกุญเชียเดดเฟดรถอัลเบียนค้งเทาหลอนแต่ยอลุกกับออสเลนดูช่องอัเชนกับเล่านายกกูยอดเท่าหลอดตื่อยมวลีกับลุลินนนะเฟดมาจากราหล่อรถอัลเบียนยอดเจาะหลอดซื้อเย็นแต่ไปเยืจุดซิซอฟพลาดของเข้าน้องนายก โอเคว่จะตาวติดตามเขานะก็ใกล้ชิดโอเคสำหรับสัปดาห์นั่นอยากเชีย์รู้อาทิตย์เนาะอ๋อเข้าด้านคริปโตเลยอะเรื่องียตลาดคริปโตเนาะไมเคิลเซลเลอร์เลย่อซีโอขบริษัทไมเคิลสตรจินาะเรื่อย่อสตรจินแต่ฉันนั่นอยากดูกดาวยับิตคอยน้ยจอที่นั่นน่ะอยากยัวบิตคอยดูแต่เท่นั้นเี่ยยัวย่ออีพาจ์บปวบัยจิบิทซีเรื่องมูลค่าย่ออ่อบวเก่าชาลนเหรียญดอลลาร์สรันกัน่น่าอยากทวราคาย่ออีแสน อีหมื่นอีผาเหรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ชนนั่นเน่ยไมโครเซลล์หรือเชียร์ไมโครเซอร์จีนอนนกุถือครองบิตคอย n ึ่งเปดัลแสนเป้เหมื่นยี่ผาเปล่าป,ปวดเจ้าบิตทีกันแล้วนะมูลค่ารวมยอดลปดหมื่นชาผาอีปวกล้านเหรียญก่อนนัะโอ้โหกูยอยากเชื่อกันก่อน,นนะต้นทุนยอ ชาจะเป๊ะผาอีปัวอีเจาดอลลาร์สหรัฐต่ออีบ e ิซนนะตซีนั่นนะ่ะตอนนั้นแต่กูย่อเมตาแพเน็ตเนี่ยกูย่อเลยย่ออีปัวไปเช่าบิตซีเทียมูลค่าเงเก่าชิลล่เนี่ยราคากูย่ออีแสนอีหมื่นอีผาเรียญดอลลาร์สหรัฐแต่ชิโน่เนี่ยบริษัทเมตาแพเน็ตนอนเนกูถือของจริงแต่อืมหมื่นอีปัวไปเจ่าบิตซีนั่น aw, น่นนะโอ้โหบริษัทเมตาแพเน็ตเนี่ยหนึ่งรูปเป้าวายูว่าถือของ ออมเหมือนอีพาร์ BTC ยอดเราเชงอว่สนกุ้นนัตัวอยู่ว่าลดสองริงๆเนี่ยนั่นแหละเยแต่ชนว่าอีปัวน่ยงเลยอยู่วอีพาลยสิยาอ๋อเจ้าปัวแต่เรียนซื้อเยอกูอยู่ว่าเราบริษัท Meta Planet นอ่นนี่ยถือครองจริงแต่ออมเหมือนอีพาเรียนรู้ออมเหมือนอีพา BTC แล้วนั่นแหละโอ้โหเลยจะ c o ลยชื่อจาบริษัทว่าเลยแต่บว่มกลยุทธ์นอหลายอย่างช่กับเตานั่นแหละโอเคเนี่ยนักูยออีาข่าวเก่าส่วนเอา XRP เท่านั้นแหละ กูมัวจออ๋อสำนักข่าวรัส <extern als> เซียจอเพจข่าวเนี่ยชุริยาอ๋อคอยเกร็งนอนในกูตอนต่างๆอ๋อคาดการ์ดไฮเตียย่อให้เตีย black rock นั so ่นน่ะเนี่ยหนึ่าเปิดรัสเซียยื่นขอกองทุน xrp etf เนี่ยอวยอนุญาตอนุมัตินะยอะอวยดาวราคา xrp นอนเย็นหมดซ้ออีปัวในกัมพูชาเรียนโทรศัพท์ตอนตอน xrp เป็นไปตอนนั้นนะโอ้โหนักกูย้ายข่าวเก่าไฮโซ xrp เก่าๆเท่านั้นเนี่ย โอเคข้างนอกกูอยากเข้าวเกาส่วนนเนี่ยนึกกูเชื่ออ๋อการแนะนำการลงทุนติดใจนะนะไปีช่ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสีเทียใช้อ๋อความเป็นไปได้ที่ความจริงนะเนี่ยจีตาอินเดเซ้นี่เนี่ยกูมัวเข้าวหอยเตี๋ยอยู่มัวการเปิดตัวกองทุน XRP นะอยี่ยแบบฟิวเจอร์นั่นน่ะนึกเชื่อแบบออสปอร์ตนน่ะเนี่ยการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าสำหรับ XRP หัวย่อออรลูกกองทุนนี้จะตูดูแลนะอยี่ยซึ่งย่อ Rexer d o t ด u o ออสเปรฟ n d นั่นน่ะ สำหรับขอเข้าหนะี่ยอยากหนึ่งกูเชื่อขอเข้าเชียนะร์รนะัจิยาหนึ่กูอยากขอเข้าว่าอยูามา่มั่วการซื้อขายรเชียอ๋ยยขอกองทุนฟิวเจอร์เดอรเอ็กซาร์พหนึ่งกูอยากเข้ากูเคยมั่วจอกองทุนวนนี้ถือเปิตนเนตตดตัวด,ดลอลลาร์เนะี่ยอยากนึกูเนชะื่บุ๋มเทียบกูเชื่ออ่อโบราณเจ้าเอ็กซาร์พปัจจัยเทียบแต่ฉีขออว่าเข้าบุ๋มลรเชียร์เข้าล่อยอดตัวเราหน่อยนะอยากกูอนะยากเข้าดัดดอชคอยอีทนะีเอฟนั่นน่ะโอโ้โหดอชคอยนี่เป้าอยากนึ่งยัยรู้เรียมีธรรมดาแค่นั่น่ะ ต่ชีตัชันน์นั่นชียามรู้เรียมิ่งธรรมดาเนี่ยนี่ยอราชายอมรู้เรียมมิ่งแล้วนี่ก็ยาอิรุสินทรัพย์ว่าแต่ชันอ๋อรัฐบาลแล้วยอมฮับให้เตียนเนี่ยอีขอสินทรัพย์ทางเลือกในการลงทุนเนี่ยนะเนี่ยโอเคกู้มาข่าวให้เตียยูว่าเปิดตัวกองทุนดอชคอยแบบฟิวเจอร์เท่ยนั้นเนี่ยแบบซื้อขายสัญญาล่วงหน้าอีอย่างเก่าเทียวัวยอมมารู้มเบยอ๋อ ETF เนอะยอม DOJE เนี่ยเนี่ยวัวยอมออร์ลูกกองทุนอ๋อ r e s h a r ีย ออสเปรฟันยตูดูแลอย่างเก่าเท่านั้นเองะต่ชีล่าสุดน่น,น่ยออเรริโพชนาะและชีตูนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้าน ETF อยอดเจาบลูเบิร์ตน่นเนเนื้อกู้ดาวแต่รออัปเดตให้เตียอาทิตย์นอนจงจะต้องมั่าการลิสและชีจะต้องมั่การเปิดตัวลูกของทุนนั่นเ,นม,นเมื่อเลื่อนหมุเราก,กลางอาทิตย์น้านะ่สริยวนยอดเราเดอรน,นวันพุทธพาัดเนั่นนีนยอย่วงการเปิดตัวลูกของทุนดอจคอย ETF นอตเตอรอหยอด DOJE เทียน่นะเนี่ยเขาเราก็ยเข้าข่าวอ่อลอกเครื่องเก่าเนียอย่วงการคริปโตจอนอเทียอวเหรียญมีมนอนนึงสามารถผ่านหมู่อัวสินทรัพย์ Asset Class Australia จะอสินทรัพย์อ่อเจ้ายอมฮับแต่นักลงทุนทโลกนลนนะโอเคเดี๋ยวเราก็ยอการเปรียบเทียบ Alcoy Total Market Cap เนี่ยอ่อเปรียบเทียบช่อง All p a บอิน All p หนึ่นะน c y c วัยง Cycle ตคริปโตนั่นเนี่ย All ง E เทช่องนอนนั่นะ วันนี้วัตุ pattern อีอย่างเกาน่ะยอย่ว่าการขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลองลองสูงสุดอีอย่างเก่าเท่านั้นแต่ฉันเอาข่อยมาเก็บแคบโเาเช่นก็จงกูวัตุรูปแบบอยางเก้านะแต่ฉันเอป็นยอนะก็าอยารู้วงรุ่นจวน we are here นะแต่ฉันแต่ pattern เย่มด้เนยอยจ้มอแบบ all time h ด้เชเราคไม่ไปเท่านั้นอะเนี่ยจะ้ชแตอกสักมเย่มเจอจ้ว่เ เชก่นว่าิเราสาวยากูยคฟิรมตเแต่ันยกหอยสีสันยางเต็มตัวลยนะชาตวานั้นต่ออยากยิ้มอาการโฟมแถวออกหอยในาอออยนอนยิ้มอการคึกคักอเแช่วงนอต่อไปนั่นะแต่นจใเสีแต่ชนในใจหลอเชื่หงเลยหนึ่งวิ่งกับดักเร้กูเป็นไปเตานั้นนะเป็นุต่ลมาระวางน้ขทโอเคสำหรับ xrp หนึ่กูจะช่วยคอสต์รีอเป็นเตาลุ้นที่น deadline the XRP spot ETF của nhóm một cậu y lúc còn thôn cậu nó là tàu dương nhỏ là SEC là của ta tọt anumat nhỏ trọ lúc cậu thì đúng là nó nhỏ lý một chỗ còn thôn đi cậu của lúc còn thôn đi khỏi nếp bọn do canary bạn sẽ bị drop free là một số trọ tên nó còn của bây giờ XRP nè ok cũng cho update อีเท oh, so so ียมสระจิตรีเซพเนี่ยโอ้โหเงยขวย่ออลลเทลานั่นน่อวอีเทียมนี่ยหนึ่งเจเชียหังนั่นสำหรับจอยอดรวมในการเก็บอีเทียมแต่จอจีฮย่อดกองทุนลอยยอบริษัทนะเจอบริษัทย่ออิลุลิเทรนดาูยยอออล้านเรีอีทีเนั่นะกูเพิ่มหลอใจแต่เปล่าจุดจ้าล้านเหรียญเฉียเพิ่มหลอเกือบอีวเจดเปอรจริงเก่าเนี่ยเกือบเป็นล้านอีทีะ โอ้โหตัวยอนเดาชัดเลยอะกูยางเทียจิตเทาบิดมายนะนน่ะรัสียเตียบริษัทเดอะทอมลีนั่นน่ะะโอ้โหทอมลีกูยางจัดหนักเก่งเก่านะสำหรับอีเทรียมแต่ฉันก็ถือครองโซนินดะออนไล้านอีทีเอชเก่าที่นั่นน่ะโอ้โหทอมลีนะกูยาอีกตัวสนับสนุนรัสเียเปลี่ยนจากการกูดบิตคอยน์เราถือครองอีเทรียมอย่างหนักเก่งเก่านั่นน่ะยเชื่อมั่นแห่งนั่นน่ะทอมลีเชื่อมั่นแห่งไอเตียอีทีเอชนอยอนเจมูซาเจ้าอีหมื่น เราผ่าเหรียญรัสระต้องจาก e t h นะนะตอนเดี๋เราก็ยอนซับลิงแกมมิงเทียดเดอร์อีเทอร์แมชชินจะน้อยอากเทียออกมูลและนิติดักอีเทียมเทียโอเคแต่ชินอยากราคาโอเคแต่ชิราคาบ TC ซอยากกูอยาจึงย้อจาก200,000เพราะผ่าเจ้าโปล์เชียร์200,000ชีพ่าเรียนรสสระนั่นนะอยากกูจึงย้อจากกลอกน้อยซึ่งนั่นนะกลอกน้อยอยาก0 0 0 0 0 2พาหมดสุดจาก0 0 0 0 0พา กลอกน้องก็ยังแนวรับแนวต้านสาคัญเนี่ยเราช่วงน้องเนี่ยอวัยเย้อกลอกรอท้า FOMC เร็วน้องนะย่อเทีย FOMC เร็วน้องเนี่ยแต่รอย้อนในจริงกูหยดเราราคากระชากเย็นมูอนี่ยเขาย่อเทียแต่รอชิร้องแลือชิร์ชิมว่าการลดอัตราเบียหยอกคงอัตราเบียอนี่ยกูหยดเราราคาปิดขดดัมเรากูเป็นไปเตานี่เนี่ยมัวอ๋อสงทางซะเนี่ยโอเคไปกูห่อต่อใช้เทียใช้ FOMC เร็วน้องยยดแต่รอช่วงจากเจียจากคริปโตนี่อยู่วกมุ่งทากแนวทางเนี่ยทิศทางนั่นไงน้องนะ แต่สิจรากระจายเสียมัวกันคาดหวังเสียแหงเลยเนี่ยใหจางการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยบบนี้ต่อๆเนาะโอเคหลังจากอัวมั่วการประทะรัสชิยสงครามเทียส่วชาทุยะเทียความคาดหวังในการลดอัตราดอกเบี้ยเทียตัวเลขเศรษฐกิจดาวจรดอยางกูยักผลดันเจ้าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาลัสเชิยทองคำเทียสินทรัพย์บริษัทส่วชาทุกอย่าอัวราคาออ l time high ตาลีแตเนี่ยชื่อสัญชาติปลายยอดทองคำนะเนี่ย ทองคำช่วงนอนน่นก no, no, okay, so ูยากว่าทำหายอัวอทำหายเรื่อยๆตังตลีซึนั้นแะแต่ชนกูยศเจาอโอเคทองคำอยู่ตรงนั่นเละพนักงานตลาดหุนอสเอ็มพีห้น่นน่ะโอเคเอสเอ็มพหนี่ยกูอยาอัวอทำหายเนเตอจ้าผาจอบวงก่อนนะแต่ชอจาาชิบูเอเ้าอยากูะใช้ตัวตยตลาดหุ้นนนี่ยกูม่กันมว่ความแข็งแกร่งเก่งเก่าที่นั้นเองเนี่ยวช่วงนอนแต่ชีอยาไซในขาตลาดหุ้นเนี่ยกูอยากผักดันด้วย หุนเทกชีบเจตุสิน่ะนะหอส่วนดาากูย่อจังอ่อนแอห่งนั้น่ยขอกูยอขอบับเบิลรือเชีงสบุเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเานาทียสำหรับทองคำาน่กูุ้ขอได้ปอนะอย่ยกูย่อทำไฮต์ลีสินะช่วงนอยเออนไลเชี่ยสบย่เปผาเจปัวชาเจ้าเปลาเรียนดอลลาร์สหัฐจอีทรส์เอาทองคำาน่นะแต่ชินอยเราคาทองคำเนี่ยจาเปาจปัวเราจะจีรเชียบัวเจปชเจ้าเรีดอลลาร์สหจ้าอีทร์เอา ยอดเดียการประชม f o m เเราเนี่ยยอดมั่วการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจนอยู่ว่าเราราคาทองคำเยมูมเชียชาของนเรากูเป็นเต่านี่ยเป้าชปัวหาเตาเป้าหยีปัวมุดเตาเปล่าผาเรารู้ท้ายปีออสที่น่งกองชนนะโอเคสำหรับดอชคอย i หลังจากมั่วเข้าที่อยเมั่วการเปิดตัวกองทุนเด้อกูราคาดอชคอยนอนนึกุ้เจลอจราจุดออสเราเรียนรสเตาอีดอหลักเทียนนนี่กูยนเยลอต่อแล้วนะ เจนียโตใฮ้ที่ใช้เปิดตัวกองทุนดอชนอใช้อยู่โมความคึกคักและชีโาการซื้อขายวอลุ่มเชียดดาวบริจาคึ่่นั้นน่ะอยากยห่ผลักดันราคาหมูตโตเชียบมบยาเป้าหมายทาร์เก็ตยอดต่อหน่อยแลาคาดการสรนดักอีเหรียนรัสลเก่านั้นนะนิชยพุ่งขนดมุทัชจาลีไปปวเเก่าเท่านั้นน่ะโอเคไปราปิดท้ายข่าวจอดาวบิตคอย f อทีเอฟโนั่นน่าสำหรับรูกอาทิตย์นั่นอยกูยอมมุ่งเนี่ยไหลเข้า าปลอกนุ่มก่านะ่ยโดยเพนเราจอยู่มั่วกันหลเย้าอสิเทีย่เาได้บอเนี่ยหนุ่มวันจันทร์เราชี้น้มวันที่เนี่ยมุ่งเงยนกันเลายหเป๊ะปวดจะยเปล่าล้านเก่าวันที่2อ่ยหนึ่งเก่าเปรล้านวันที่เก่าชาปวดเปล่าจุลล้านเก่าโอ้โหหอนูวันที่เก่าี่ะยายชี้ปวดชี้จะเอาล้านเก่าเท่นั้นนะกูหยาบัวหลอหลักร้อยล้านเนเจ้ารู้ว่าที่เนาะซื้อตึงกันหลาอใจเตอร์อผาเตรล้านเหรียญโััพเก่าเนี่ยสำหรับบิตคอยกูหยาเอาผลงานเตา là một trao Ethereum ya yeah. cô nhau open hàng tao dùng cần cầu theo nó nếu mà thấy gì ạ yeah. sẽ tìm mua nha tại một cặp lõi lán đó xin mà nếu thấy chưa cầu, cầu, cầu nào cũng mua nhân cả lọ lạc lõi lán nữa thế cô dùng thế này nè. sẽ tao cá uh, một qua phần ngàn tao dùng là thế nào cô mua nhân cả lọ thế ok để nói cho và cũng cho update trả bên tàu bao nhiêu trả nút nào sắp chỉ bây giờ thì bài gần tạo. เฟดหรือเซิร์ฟเหล่าชี่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกายอดต่อๆนัอนแหละ FOMC วันที่เก่าชาหรจุลินดูนอปิดต่อติดตามอย่างใกล้ชิดนั่นแหละนุ่นดอยูมัวเข้าดีเล่าเชี่เข้าไร้ายว่ายว่ามัวผลกระทบโดยตรงจากตลาดสินทรัพย์ตลาดทุนตลาดการเงินทั่วโลกเก่าแล้วนั่นแหละปิดต่อตามขนั c, رك, ่นก็ใกล้ชิดชับลารียอดเดียวก็ยอดจอเน้งว่าลงทุนจากโลกการเงินเทียนั่นนั่นแหละโอเคกลอนชี้ไปนั่นสิอยากเป็นเหมือนชี้หนึ่งเรากู เดอะมอนคริปโตเชื่อมันุรงกยุดสุาตาศึกษาบิตคอย